เรื่องเล่าตำนานสยองขวัญ ผีช่องแอร์ จุดเริ่มต้นของตำนาน ตำนานผีช่องแอร์เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญที่โด่งดังที่สุดเรื่องหนึ่งของไทย มีต้นกำเนิดมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2534 หรือคริสตศักราช 1991 ณ โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพนักงานบริการ ถูกแขกชาวต่างชาติ ซึ่งเชื่อว่าเป็นชาวมาเลเซีย ฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในห้องพักหมายเลข 409 สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานคือ สภาพศพที่ถูกฆ่าตัดศีรษะ และมีข่าวลือว่า ศีรษะของเธอถูกซ่อนไว้ในช่องเครื่องปรับอากาศของห้องนั้น ความเฮี้ยนที่ตามมา หลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรม ห้องพักดังกล่าวก็ถูกปิดตาย แต่ความเฮี้ยนไม่ได้จบลงแค่นั้น เรื่องเล่าที่ถูกนำมาเผยแพร่ในรายการวิทยุสยองขวัญชื่อดังอย่าง The Shock เล่าถึงกลุ่มนักดนตรีวัยรุ่น 6 คน ที่เดินทางมาแสดงดนตรีและเข้าพักในโรงแรมแห่งนี้ พวกเขาถูกจัดให้อยู่ในห้องที่เกิดเหตุ แม้จะมีการทำพิธีล้างอาถรรพ์ไปแล้วก็ตาม คืนแรกที่เข้าพัก พวกเขาก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆ ทั้งเสียงกระซิบ เสียงร้องไห้ และความรู้สึกเอียนเยือกผิดปกติที่มาจากช่องแอร์ จุดจบอันน่าสะพรึงกลัว ความเฮี้ยนทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่สมาชิกในวงดนตรีเริ่มทยอยเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา บางคนฆ่าตัวตาย บางคนประสบอุบัติเหตุ โดยเชื่อกันว่าเป็นผลมาจากแรงอาฆาตของวิญญาณหญิงสาวในช่องแอร์ ตำนานผีช่องแอร์จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางสถานที่ที่ดูปกติอาจซ่อนเร้นเรื่องราวอันน่ากลัวไว้ และความตายที่เกิดขึ้นอย่างไม่เป็นธรรม อาจนำมาซึ่งแรงอาฆาตที่ไม่มีวันสิ้นสุด